สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smarty Arena นะคะ ทางช่อง YouTube Channel และดิฉันผู้ดำเนินรายการนะคะอารีนาโสภิตละไมค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่อารีนาก็จะมาพูดถึงเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ว่าในช่วงแพร่ระบาดเนี้ยเราจะต้องทำยังไงกันนะคะ เพราะว่าในการแพร่ระบาดรอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆก็พอที่จะรับรู้ข่าวสารว่าโควิด -19 เนี่ย มีการแพร่กระจายเชื้อแบบไหนอย่างไร แล้วก็การป้องกันตัวอย่างไรนะคะ แต่ทุกคนก็ยังกลัวอยู่ดีค่ะ เพราะทุกคนรู้ว่าเชื้อโควิด -19 เนี่ย จะหนักมากนะคะ ถ้าเกิดมีการติดเชื้อในคนที่มีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอนะคะ พูดง่ายๆก็คือระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มคนของที่เป็นโรคของระบบภูมิคุ้มกัน หรือว่าสูงอายุนะคะ หรือว่า กลุ่มคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะ ก็มีหลายๆแบบนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้พี่อลินาจะมาพูดถึงระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็สิ่งที่เราจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะต่อสู้ในการ ผ่านพ้นในเรื่องของวิกฤตการติดเชื้อโควิด -19 ถ้าเกิดเรามีการติดเชื้อขึ้นมาจริงๆแบบนี้ร่างกายเราจะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราอยู่รอดนะคะ เพราะว่าไม่มีทรัพย์สมบัติไหนที่จะสำคัญเท่ากับสุขภาพร่างกายนะคะ ที่ต้องดูแลนะคะ ซึ่งมันเป็นสุขภาพร่างกายที่อยู่กับตัวเรานะคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเราต้องรู้หลักในการดูแลนะคะ พี่อลินาก็จะพูดในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่า ความสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ อาหารที่เราต้องกินเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็มาฟังกันเลยจ้า ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่อลินาก็จะพูดถึงเรื่อง ตามที่เขียนไว้ข้างหน้านี้เลยจ้า น้องๆก็ได้รับฟังนะคะ จากคลิปวิดีโออื่นๆเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันไปบ้างแล้วนะคะ คราวนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่พี่อลินาจะต้องพูดนะคะ ก็คืออะไรนะคะที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอ ถ้าเราไม่ได้เป็นโรคที่บกพร่องทางระบบภูมิคุ้มกัน หรือว่า เป็นโรคของระบบภูมิคุ้มกันอยู่แล้วนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นโรคก็จริงนะคะ แต่ระบบภูมิคุ้มกันเราก็อาจจะบกพร่องได้นะคะ ซึ่งก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ พี่อลินาก็จะมาพูดนะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่างแรกเลยสิ่งที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราไม่แข็งแรงนะคะ ก็คือ การพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ การพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ คนที่ชอบอดหลับอดนอนนะคะ นอนไม่เพียงพอ นอนวันหนึ่งน้อยเกินไปนะคะ ใช้การนอนไม่เป็นเวลาต่างๆเนี่ยนะคะ ทำไปเรื่อยๆแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้ระบบของร่างกายมีการ ปรวนแปรนะคะ ทำให้สารต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานผิดปกติ จึงทำให้ระบบรบกวนต่อระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะ เป็นโรคได้ง่ายเช่นกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงกลุ่มคนที่2นะคะ อันแรกเนี่ยก็คือนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อันที่2ก็คือรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ อย่างเช่นชอบรับประทานน้ำตาลเป็นหลักนะคะ น้ำตาลก็จะมีผลต่อให้เซลล์ต่างๆในร่างกายมันเสื่อมลงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคมากมาย และยิ่งไม่รับประทานน้ำผักผลไม้นะคะ หรือได้ดื่มน้ำไม่เพียงพอ หรือว่า ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอนะคะ ไม่เป็นเวลากินเป็นบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้กินอาหารครบ5หมู่นะคะ ผักไม่กิน วิตามินไม่มีเกลือแร่ไม่มีนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อร่างกายกินไม่เพียงพอก็จะขาดปัจจัยหรือ factor เนี่ยในการที่จะผลิตนะคะ ผลิตสารต่างๆในระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมีการบกพร่องไปนะคะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะพูดถึงกลุ่มคนที่3นะคะ ก็คือ พวกที่ไม่ชอบออกกำลังกายเลยนะคะ เพราะว่าฉันไม่ได้อ้วนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำเฉพาะคนอ้วนเท่านั้นนะคะ ต้องทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ การออกกำลังกายเนี่ยทำให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายได้ดีนะคะ ยิ่งในเฉพาะคนที่อ้วนนะคะ มันก็จะทำให้เลือดเนี่ยออกซิเจนต่างๆเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยทำให้ dynamic หรือว่าการไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นกับเซลล์ต่างๆของร่างกายไปเลี้ยงได้ดีนะคะ ฉะนั้นในการออกกำลังกายก็นอกจากส่งเสริมให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงแล้วก็ระบบอื่นๆแข็งแรงด้วยนะคะ ฉะนั้นจำเป็นต้องออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อยเนี่ย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงนั่นเองค่ะ ต่อไปพี่อารีนาก็จะพูดถึงกลุ่มสุดท้ายนะคะ ที่มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันไม่ดีนะคะ คือกลุ่มคนของที่ กลุ่มของคนที่มีภาวะเครียดเป็นประจำนะคะ ทำไมภาวะเครียดเนี่ยถึงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงนะคะ เวลาที่เราเครียดสะสมไปนานๆเนี่ยภาวะเครียดเนี่ยมันจะ ทำให้มีฮอร์โมนภาวะเครียดไปกดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยภาวะเครียดจึงมีความสำคัญนะคะ จริงๆภาวะเครียดเนี่ยไม่ได้กดเฉพาะระบบภูมิคุ้มกันนะคะ มันจะไปทำให้ระบบอื่นๆที่เป็นอยู่รุนแรงมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นใครที่มีภาวะเครียดเนี่ยทุกคนมีภาวะเครียดหมดนะคะ ฉะนั้นน้องๆเนี่ยต้องไปหาระบบที่จะจัดการภาวะเครียดของตัวเองนะคะ อย่างพี่อลีนาเนี่ยก็มีภาวะเครียดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราต้องหาวิธีในการที่จะดูแลสุขภาพของเรานะคะ ส่วนมากก็จะเครียดมาจากปัญหานะคะ ปัญหามีไว้แก้ไขและพัฒนาชีวิตนะคะ ไม่ใช่มีไว้วิ่งหนีหรือนั่งจมปลักนะคะ อันนี้พี่อารีนาจะบอกนะคะ ฉะนั้นในช่วงโควิดเนี่ยทุกคนก็มีภาวะเครียดนะคะ ไหนจะทางเศรษฐกิจเราต้องต่อสู้และดิ้นรนนั่นคือรสชาติของความเป็นมนุษย์นะคะ อันนี้พี่อารีนาก็จบในเรื่องของ อะไรที่มีผลต่อภาวะเครียดนะคะ ก็ติดตามวิดีโออื่นๆได้นะคะ ที่ยังไม่จบต่อระบบภูมิคุ้มกันนะคะ พี่อารีนาก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่ฟังคลิปวิดีโอของพี่อารีนานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ พี่อารีนายังมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่จะมาอธิบายให้น้องได้รับฟังเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็พี่อารีนาก็ฝากกดติดตามนะคะ ทาง YouTube นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เวลาที่พี่อารีนาอัปโหลดใหม่ๆเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ซึ่งในรายการของพี่อารีนาเนี่ย Smarty Arena Channel เนี่ยก็ได้ไม่ได้มีแค่สุขภาพนะคะ ก็มีเรื่องอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของพี่อารีนา แล้วก็สิ่งที่พี่อารีนาจะถ่ายทอดทางด้านความรู้นะคะ ก็นอกจากความรู้ทางด้านสุขภาพแล้วก็จะมีในเรื่องของ Beauty นะคะ Traveling in Thailand Cooking ต่างๆที่อารีนาจะใส่ไปลองไปดูใน playlist นะคะ น้องๆก็จะได้เห็นนะคะ ว่าพี่อารีนาใส่อะไรลงไปนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจพี่อารีนาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย